บทสวดที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุกังเอกังสมยังภควาสาวิสาวัตถิยังวิหารติ เชตะวะเนอนาถปิทิกัสสะอาลเมตักขะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัยโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตากายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิกตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะเอกาทัสนานิสังสาปาธิกังขากาตเมเอกาทัสสะสุขังสุปาติทุสุขังอภิพุชตินะปาปกังสุปินังปัสสติมานุสานังปิโยโหติอสอมานุสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอักขิวาวิสังวาสันทังวากะมติภูวะตุวะกังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอาสัมมุโหกาลังกะโลตีอุตลิงอัปปะ วิ วิ นันโตพรหมโลกูปโคโหติเมตายะภิกขเวเจตาเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะ สุสะ สุสมาลันททายะอิเมเอกาทานิสานิสังปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติปัญหา ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณา เมตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุคลาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุอิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณา เมตาเจโตวิมุตติ สัมภาอิทิโยอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพบุริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอนาริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพมนุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพวินิปติกาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัมเพปุรทิมายาทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายาทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายาอนุทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายาทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายาทิสายาสัตตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายาทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายาทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายาทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายาทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายาอนุทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปจิมายาอนุทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายาอนุทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายาทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายาทิสายาปานาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายาทิสายาภูตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปจิมายาทิสายาภูตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายาทิสายาภูตาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปาลิมายะทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตตรายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตตรายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปาลิมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปาลิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปุรติมายะทิสายะอธิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปชิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาอุตตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปุรติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาอุลติมายะทิสายะ อิทธิโยอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพ อุปละอุ ปุรัติมายาทิสายาบุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายาทิสายาบุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายาทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายาทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัติมายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายาทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายาทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายาทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายาทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายาทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายาทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปฏิมายาอนุทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายาอนุทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายาทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายาทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายาทิสายาอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายาทิสายาอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายาทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายาทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีอนิคาปริหารันตุสัมเพอุตารายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันติตุสัมเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันปริหัตลันตุติอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพลนาเมตาเจโตวิมุตติสัมเพสังสัตตนังปี ปีคะนังวักเฉวาอปีคะนายะอุปคาตังวักเฉวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเฉวาอสันตาเปนะปริยาเททานังวัชเฉวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเฉวาอวิเหสายะสัมเพสัตตาอเวลิโนโหนตุมาเวลิโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนทุกขิตัตตาโหนตุมาทุกขิตัตตาติอิเมหิอัฏฐหากาเลหิสัมเพสันตาเมตายาติเมตาตังธัมมัง เจตยะตีติเจโตสัมภยาปาทะปริยุทาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตาเจโตวิมุตติเมตาลัมมะวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวดาเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสภาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัปเหหิสัมภตังบุตยะ ปุญญสัมภทัง สัมเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติ สิทธิยาทานังทะทาสันตุสันทายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิละตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันนันตา อรหันตานัจจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระประสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ